สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับในวันนี้ก็กลับมาพบกับครูตาอีกเช่นเคยในรายวิชาภาษาไทยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับครูก็นำความรู้สาระดีๆมาฝากนักเรียนนะครับ คือการอ่านพยัญชนะตัวทมนโทนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปอ่านกลอนกันก่อนนะครับ บทกลอนสอนตัวทมนโทเดี๋ยวให้นักเรียนอ่านตามครูนะครับ บัณฑิต ขึ้นมณฑป เสียงกระทบ กลองบันเดาะ บัณฑุ เหลืองอ่อนเหมาะ เสียงไพเราะ ออกเสียงดอ มนโท และมนทน ทอเล่นกล ออกเสียงทอ มนทา กุนทีหม้อ ทันทสถาน และจันทานอ่ะนักเรียนท่องกลอนอ่านกลอนตามครูไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ความหมายและคำอ่านที่มีทอมนโทกันนะครับ บัณฑิตอ่านว่าบัณฑิต ซึ่งบัณฑิตนั้นนะครับหมายความว่าผู้มีปัญญาผู้ทรงความรู้นักปราชญ์หรือผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญา คำต่อไปครับ มณฑปอ่านว่ามณฑป ซึ่งแปลว่าสถาปัตยกรรมไทยแบบหนึ่งฐานล่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยอดหลังคาเป็นทรงจอมแหสร้างไว้สำหรับประดิษฐาน สิ่งที่เคารพสักการะเช่นพระพุทธรูปซึ่งแน่นอนว่านักเรียนจะสามารถพบมณฑปได้ที่วัดนะครับ บันเดาะอ่านว่าบันเดาะ หมายถึงกลองสองหน้าขนาดเล็กชนิดหนึ่งหัวและท้ายใหญ่ตรงกลางคอดสำหรับพราหมณ์ใช้ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ต่อมานะครับ บันดุ อ่านว่า บันดุ บันดุคำนี้ไม่ได้แปลว่ามินเนี่ยนนะครับ หมายถึงขาวเหลืองเหลืองอ่อนหรือซีดก็หมายถึงสีเหลืองนั่นแหละครับ มนโท อ่านว่า มนโท นางมนโทนะครับเป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์เป็นมเหสีเอกของทศกัณฐ์ครับ มณฑลอ่านว่ามณฑล มณฑลนั้นหมายถึงบริเวณเช่นมณฑลพิธีหรือเขตปกครองที่แบ่งออกเป็นส่วนใหญ่ๆคำต่อมาครับมณฑาอ่านว่า มณฑา มณฑานั้นหมายถึงชื่อไม้ต้นชนิดหนึ่ง ใบใหญ่รูปรีแกมขอบขนาน ดอกสีเหลืองนวลกลิ่นหอมแรงตอนเช้าตรู่นะครับ กุนทีอ่านว่ากุนที นักเรียนดูภาพประกอบนะครับ กุนทีนั้นหมายถึงหม้อน้ำคอสูงมีพวย และฝาปิด มีทั้งแบบมีหูและไม่มีหูของอินเดียนั้นจะทำด้วยโลหะแกะสลักสวยงาม ส่วน ของภาษาไทยนั้น จะทำด้วยดินเผานะครับ ทันทสถานอ่านว่าทันทสถาน หมายถึงเรือนจำพิเศษที่ใช้ควบคุมกักขังผู้ต้องขังโดยเฉพาะก็หมายถึงเรือนจำนั่นแหละครับ จันทานอ่านว่าจันทาน จันทานนั้นเป็นคนในอินเดียนะครับที่เกิดจากพ่อแม่ต่างวรรณะในประเทศอินเดียนะครับเขาจะแบ่งผู้คนนะครับหรือประชาชนเนี่ยออกเป็นวรรณะต่างๆด้วยกันลูกที่เกิดจากพ่อแม่ที่ต่างวรรณะเนี่ยจะกลายเป็นจันทานครับ นักเรียนสังเกตไหมครับเมื่อสักครู่ทอมันโท นั้นนักเรียนอ่านไม่เหมือนกันนะครับบางคำก็อ่านออกเสียงทอ บางคำก็อ่านออกเสียงดอดังนั้นนะครับครูฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะครับแล้วก็พยายามทำแบบฝึกหัดที่ครูให้นะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้สามารถจดจำได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอพูดคำว่าสวัสดีครับ